สวัสดีค่ะ FC ของบอสหนิงทุกคนเลยนะคะ วันนี้บอสหนิงก็ออกมา เที่ยวทะเลนะคะ กับแฟนมาทานข้าวมาเดินเล่นนะคะ ตอนแรกกะว่าจะไปทานข้าวบ้านเพื่อนเขาเรียกเพื่อนแฟนนะคะ แต่ทีนี้คือ เนื่องจากเขาซื้อบ้านใหม่ไงนะคะ บ้านหลังนี้น่าจะเป็นบ้านหลังที่ 3ที่ 4ของเขาแล้วมั้งนะคะ เพื่อนแฟนนะคะ คือเราไม่รู้ location ไงนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะอยู่ลึกนะคะ แล้วก็ใกล้กับทะเลใช่ไหม มันก็เลยไปไม่ถูกทีนี้ไปเอาไปเอามาก็เลยไปหลงนะคะ ก็เลยอ่ะ ไว้วันหลังละกัน ก็เลยไปหาทานข้าวร้านอาหารนะคะ แล้วก็เลยเนี่ยนะคะ พากันมาเดินเล่นนะคะ ชายหาดเนาะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ วันนี้มาแบ่งปันกับทุกคน จะเล่าให้ฟังว่าการ ถ้าเรามีเวลาให้ตัวเองอะเนาะนะคะ เสาร์อาทิตย์เราก็ออกมาสัก2ชั่วโมง3ชั่วโมงนะคะ มาบำบัดตัวเองกับธรรมชาติ เพราะว่าการที่เราได้ออกมาบำบัดตัวเองกับธรรมชาติ แล้วก็ได้ใช้ชีวิตคู่นะคะ เพียงลำพังบ้างเนี่ยนะคะ มันก็จะทำให้ชีวิตคู่ของเราหนึ่งแหละนะคะ มีเขาเรียกว่า relationship ที่ค่อนข้างที่จะดีนะคะ แล้วก็ เหมือนเราจีบกันใหม่ๆอีกรอบหนึ่งนะคะ คือจริงๆแล้วการใช้ชีวิตคู่มันก็เหมือนการจีบกันใหม่ทุกวันนะคะ ถ้าทำได้มันจะทำให้ชีวิตคู่ของเราเนี่ย มีความสุขนะคะ แล้วก็มีสีสันมากขึ้นนะคะ ไม่ใช่ว่า แต่งงานแล้วแต่งงานเลยนะคะว่าจริงๆแล้วบอสสิงห์กับแฟนเนี่ยอยู่ด้วยกันมา 20 ปีแล้วนะคะ แต่ว่าเราก็ยังเหมือน จีบกันใหม่ทุกวันนะคะ เพราะว่า มันเป็นสิ่งที่เราทั้งสองคนจะต้องเติมเต็มให้กันนะคะ ไม่งั้นมันก็น่าเบื่อนะคะ ชีวิตคู่ อีกอย่างหนึ่งลูกๆโตกันแล้วนะคะ คนเล็กก็ 13 ปี คนโตก็ 18 ปีเข้ามหาลัยแล้ว ก็เลยทำให้บอสสิงห์มีเวลาที่จะใช้ชีวิตคู่กับแฟน แล้วก็มีเวลาได้ทำงานของตัวเองเต็มที่นะคะ ก็ นั่นแหละค่ะนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ คือที่สเปนเนี่ยคือวิวจะสวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวบอสสิงห์จะให้ดูวิว เนี่ยค่ะ มาเดินเล่นนะคะ ที่นี่จะทะเลล้อมรอบเลยนะคะ เป็นเกาะใหญ่มากๆเลย ทะเลสวยค่ะ หาดนี่ยาว ยาวมาก เดี๋ยวจะใส่คลิปวิดีโอให้ดูนะคะ หาดยาวมาก วันนี้วันศุกร์ไม่ใช่วันนี้วันเสาร์นะคะ เป็นวันของครอบครัว ก็บอสหนิงไม่มีอะไรมาก ก็ขออวยพรให้ FC ทุกๆท่านนะคะ จงมีแต่ความสุขนะคะ แล้วก็ขอให้ชีวิตคู่ราบรื่นนะคะ คิดการสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตในครอบครัวให้มีความสุขมากที่สุดเท่าที่จะทำได้